สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูการ ลิดใบ ต้นกล้วยนะครับ แปลงนี้ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับ กล้วยน้ำว้า หน้าฝนนะครับจำไว้อย่างหนึ่งคือหน้าฝน เราต้องช่วยลิดใบออกนะครับ เพื่อที่จะให้แสงแดดเข้าลงถึงพื้นนะครับ ป้องกันการเกิดเชื้อรานะครับ แล้วก็ ทำให้หน้าดินนะครับทำ ทำให้เขาปรุงอาหารได้ง่ายขึ้นนะครับปรุงอาหารได้ง่ายขึ้น เราไปดูกันครับไป นี่คือ คันบ่อนะครับ คันบ่อตัวนี้ของผมกว้างอยู่ประมาณสักสี่เมตรได้นะครับสักสี่เมตร ก็เริ่มดำเนินการ ไอ้ ดายหญ้านะครับหญ้าคาเยอะมากๆนะครับหญ้าคาเยอะมากๆนะครับ นี่เห็นไหม ผมพยายามตัดออกนะครับกีบเลี้ยงกีบเลี้ยงเขานะครับ พยายามให้อ่าแสงแดดส่องถึงพื้นนะครับ พยายาม ไอ้ ลิดใบออกนะครับ อ่าจริงๆมันกำหนดไม่ได้ว่าจะให้เหลือกี่ก้านกี่ใบนะครับ อ่าสำหรับต้นนี้ก็จะเหลืออยู่ประมาณสักหกเจ็ดก้านนะครับเจ็ดก้านแปดก้านประมาณนี้นะครับ อ่าด้านล่างนี่คือเขาย้อยแล้วเขาพร้อมที่จะ ใกล้จะแห้งแล้วนะครับใกล้จะแห้งแล้วนะครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ มะพร้าวน้ำหอม เราก็ปลูกแซมไว้นะครับปลูกแซมไว้ โอ้ก่อนที่จะตัดพี่น้องครับยังรกนะครับรกมากๆอ่าบริเวณนี้ผมดำเนินการมาสามวันแล้วนะครับสามวันแล้วนะครับสามวันแล้วนะครับ จริงๆการลิดใบกล้วยนี้ก็ มันจะมีประโยชน์อย่างหนึ่งคือ จะให้ ลำต้น เขาโตไวนะครับ คือกีบเลี้ยงเขานี่คือเขาจะรัดตัว คล้ายๆคล้ายๆกับต้นมะพร้าวนะครับเขาจะรัดตัวนะครับก็พยายามริดใบออกนะครับ ให้เขา นำอาหารไปเลี้ยงส่วนอื่นนะครับนำอาหารไปเลี้ยงส่วนอื่นนะครับ สำหรับกล้วยชุดนี้ผมปลูกโน้นตั้งแต่ปลายปีปลายปีหกสี่นะครับปลายปีหกสี่แล้วนะครับ นี่เหลือด้านนอกนะครับนี่ความรกของเขานะครับด้านนอกคือฝั่งนี้ผมยังไม่ได้ดำเนินการนะครับยังไม่ดำเนินการเลยอ่ะพยายามเร่งด้านในก่อนนะครับด้านในก่อน อ่าสลับกอนี้โอ้เหลือตั้งห้าต้นนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับเพราะช่วงช่วงช่วงเขาขึ้นนี่คือเขาห่างอยู่แล้วนะครับเขาห่างอยู่แล้ว อ่าช่วงทีนะครับตัวทีเนี่ยผมก็พยายามที่ตัดออกนะครับนี่คือหน่อกล้วยนะครับหน่อกล้วยผมตัดออกไปสามหน่อสามหน่อสี่หน่อครับฝั่งนี้ด้วยนะครับ ฝั่งนี้ด้วยนะครับ คือ หน่อเขาแทงขึ้นมา มันก็เป็นการแย่งอาหารนะครับแย่งอาหาร แย่งอาหารต้นใหญ่เขานะครับอ่าสำหรับต้นนี้กอนี้ผมเอาเหลือไว้สองต้นนะครับ มันขึ้นอยู่สภาพและภาวะของเขานะครับ คือจริงๆก็ให้เหลือไว้สักสามหน่อนะครับสักสามหน่อ นะครับอ่าหน่อที่ผมตัดทิ้งไปคือมันไม่สวยนะครับมันไม่สวยนะครับสำหรับต้นที่เห็นนี่ก็คือ อ่าผมเอาเครือเขาแล้วนะผมเอา อ่าเครือกล้วยออกไปแล้วนะครับมันพร้อมที่จะสุกแล้วก็เลยนำออกไปนะครับ เคยรีวิวไปแล้วครับอย่างรกมองไม่ค่อยเห็นนะครับ มองมองไม่ค่อยเห็นโอ้ยโอ้ยล้มล้มล้ม นะครับนี่ คือทำความสะอาดแล้วมันก็ อ่า โล่งเจริญหูเจริญตานะครับเจริญหูเจริญตามากๆนะครับ นี่ เหลือช่วงปลายนิดหนึ่งนะครับช่วงปลายนิดหนึ่งพรุ่งนี้ก็จะมา ดำเนินการต่อนะครับ ท่านสังเกตไหมครับผมลิดออกแล้วผมลิดใบออกแล้วมันมันมันก็จะโล่งนะครับ โล่ง เขาก็พร้อมที่ จะรับแสงแดดได้นะครับ พร้อมที่จะรับแสงแดดได้นะครับ ท่านใดเข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณครับ